Scott Pilgrim และสไตล์อาร์ตที่นักศึกษาสาขา animation ควรเปิดใจ ถ้าพูดถึง animation 2 มิติ ถ้าพูดถึง animation 2 มิติ ประเภทของ animation 2 มิติที่หลายคนน่าจะดูบ่อยที่สุด ก็น่าจะเป็นอนิเมะของฝั่งญี่ปุ่น และแน่นอนถึง Scott Pilgrim จะเป็น graphic novel ที่สร้างมาจากคนแคนาดา แต่ก็ได้สตูดิโอญี่ปุ่นอย่างไซอันซารุมาทำ animation และถึงจะทำจากค่ายอนิเมะญี่ปุ่น ทุกคนก็จะเห็นว่า Art Direction ของเรื่อง Scott Pilgrim ค่อนข้างจะแตกต่างจากอนิเมะเรื่องอื่นๆ Art Direction คืออะไร Art Direction คือการกำกับรูปแบบขององค์ประกอบทางศิลปะให้กับภาพยนตร์ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกาย การจัดแสง การเลือกใช้สี หรือแม้กระทั่งการออกแบบวัตถุต่างๆ และในแง่ของ animation ก็จะครอบคลุมถึงการออกแบบหน้าตาของตัวละครในเรื่องด้วย ในกรณีของมังงะหรืออนิเมะญี่ปุ่น คนไทยหลายคนมักจะเรียกสิ่งนี้ว่าลายเส้น แต่ส่วนตัวผมเอง ถ้าเราใช้คำว่าลายเส้นแทนคำว่า Art Direction หลายคนก็อาจจะสับสนว่าอนิเมะ2เรื่องนี้ถือเป็นลายเส้นเดียวกันหรือเปล่า เพราะถึงหน้าตาตัวละครจะเป็นคนละแบบกัน แต่ก็ใช้วิธีตัดเส้นแบบเดียวกัน การออกแบบสไตล์ Art Direction ของ Scott Pilgrim ช่วยลดภาระของ 2D Animator ได้เป็นอย่างมาก นั่นก็เพราะสไตล์ Art Direction นั้นจะส่งผลต่อการออกแบบรายละเอียดบนตัวละคร ในกรณีของ animation 2 มิติ ตัวละครที่มีรายละเอียดที่เยอะก็จะพ่วงมากับจำนวนเส้นที่เยอะขึ้นด้วย นี่ยังไม่นับเรื่องความละเอียดของการลงแสงเงา หรือ texture ที่อยู่ตามส่วนต่างๆของตัวละครอีก ถ้าเทียบกับอนิเมะญี่ปุ่นโดยปกติ Scott Pilgrim ก็ถือว่าเป็น animation 2 มิติที่มีรายละเอียดอยู่บนตัวละครไม่มากนัก จะช่วยให้ animator สามารถเพิ่มจำนวนภาพที่วาดเข้าไปในการขยับของตัวละคร และทำให้ animation ดูลื่นไหลได้มากขึ้น และนอกจากรายละเอียดของตัวละครที่ไม่ได้เยอะเกินไปแล้ว การออกแบบ Key Visual ก็เป็นสิ่งที่ช่วยลดภาระของทีมงานได้เช่นกัน Key Visual คืออะไร Key Visual คือขั้นตอนการออกแบบภาพที่อยู่บนหน้าจอภาพยนตร์ โดยอ้างอิงมาจาก Animatic หรือ Storyboard หลังจากที่ทีมอาร์ตได้รับ Animatic มาแล้ว ก็จะมีการเลือกช่วงที่จำเป็นสำหรับการวางแผน Layout มาวาดเป็น Key Visual และมันจะส่งผลต่อความยากง่ายในการทำผลงานออกมาโดยตรง ในกรณีของ Scott Pilgrim ที่ไม่ใช่ animation ที่ซีเรียสจริงจัง จะมีการใช้ภาพเอฟเฟกต์สีฉูดฉาดเป็น background เพื่อส่งเสริมอารมณ์ในภาพ หรือการออกแบบฉากให้มีแสงสปอตไลท์ส่องมาเห็นแค่ตัวละครกับพื้น ในกรณีที่กล้องติดตามตัวละครอยู่ ก็ถือว่าลดความหนักของงานลงไปได้เยอะ เมื่อเทียบกับการต้อง animate ฉากหลังเป็น frame by frame เหมือนกับตัวละคร หรือการต้องลงทุนปั้นโมเดล3มิติมาใช้เป็นฉากหลัง เหตุผลที่ผมอยากให้นักศึกษาสาขา animation ตามมหาวิทยาลัย เปิดใจให้การออกแบบ Art Direction อย่างเรื่อง Scott Pilgrim เอาไว้บ้าง นั่นเป็นเพราะว่าในตอนที่ผมเรียนสาขา animation ในมหาวิทยาลัยจำนวนวิชาที่เรียนค่อนข้างจะกระจายความรู้ไปหลาย ๆ แขนงทำให้วิชาเรียนที่ผมได้ทำ animation 2มิติแบบที่ตัวเองชอบมีอยู่แค่ 3 วิชาเท่านั้น จากการเรียนทั้งหมด 4 ปี Art Direction ของ Scott Pilgrim ที่มีรายละเอียดของตัวละครไม่เยอะเกินไป นอกจากจะช่วยให้เราศึกษาการทำ animation ในแง่ของการเคลื่อนไหวได้มากขึ้นแล้ว ยังช่วยให้เรามีจำนวนงานที่มากขึ้นสำหรับใช้ใน portfolio ด้วย อันที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องเป็น Art Direction เรื่อง Scott Pilgrim เท่านั้น บนโลกนี้ยังมีผลงาน animation อีกหลายอัน ที่ Art Direction ไม่ได้มีรายละเอียดที่เยอะเกินไป แต่ก็ทำให้ตัวงานออกมาดูน่าสนใจได้ เพราะถ้าหากเราเอาแต่ทำผลงานที่ยิ่งใหญ่อลังการ เกินกว่าที่ความสามารถของเราเองคนเดียวจะทำไหว ก็อาจจะทำให้เราไม่มีผลงานเสร็จออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเลยก็ได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลสำหรับการหางานในอุตสาหกรรม animation ไทยที่ใบปริญญาและเกียรตินิยมแทบจะไม่มีความหมาย ยิ่งในตอนนี้ผลจากการประท้วงของพนักงานในอุตสาหกรรมภาพยนตร์จากต่างประเทศ ก็ส่งผลให้สตูดิโอ animation ไทยต้องลดงบประมาณในอุตสาหกรรม โดยการเลิกจ้างพนักงานเป็นจำนวนมาก ที่นั่งสำหรับ animator ที่ทำงาน 2 มิติ จากที่มีน้อยอยู่แล้วก็ยิ่งมีน้อยลงไปอีก พูดแล้วก็นึกขึ้นได้ ตัวผมเองก็มีงาน animation ที่ต้องกลับไปทำให้เสร็จเหมือนกัน เพราะงั้นคงต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ